เวลาเราไปแคมป์นะครับหรือว่าไปเดินป่าหรือว่าไปเที่ยวไหนก็ตามนะครับบางครั้งอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือที่สำหรับตากผ้าเช็ดตัวแขวนของต่างๆบางทีเราก็ไม่อยากวางกับพื้นใช่ไหมครับแต่บางครั้งเวลาเราผูกเชือกเองเนี่ยบางทีมันก็ผูกยากเชือกมันไม่ตึงแขวนของก็ยากในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาที่จะสามารถจะทำให้เรามีลักษณะของราวตากผ้าลักษณะแบบนี้นะครับที่สามารถจะใช้งานได้ง่ายมากๆครับนั่นคือตัว Gear Aid Camp Line Kit ครับในชุดของ Camp Line Kit ตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นถุงผ้ามาให้แล้วก็สามารถจะพับเก็บได้ขนาดเล็กมากนะครับด้วยน้ำหนักประมาณโดยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ160 กรัมเท่านั้นเองคือสามารถจะใช้ในทริปเดินป่าเวลาไปแคมป์คาร์ได้หมดนะครับ ในชุดตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นเชือกลักษณะเป็นตัวเชือกพาราคอตตัวนี้มาให้1เส้นนะครับ แล้วก็จะมีตัว carabiner นะครับเป็นตัวเกี่ยวที่สามารถจะล็อกกับตัวสายเชือกของเราได้2อัน แล้วก็จะมีตัวเป็นตัวสามเหลี่ยมตัวนี้สำหรับการในการรัดเชือกนะครับผูกกับต้นไม้เพื่อให้สามารถจะล็อกได้แน่นแต่คราวนี้เราลองมาดูที่การผูกเชือกตัวนี้กันครับการใช้ตัวล็อกเชือกตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ง่ายมากครับมันก็จะมีตัวเลขตัวบอกวิธีการขั้นตอนทั้งหมดนะครับวิธีการก็คือเราแค่ร้อยตัวเชือกเข้าไปที่รูเบอร์1ตรงนี้ แล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับให้เรามัดเป็นปมลักษณะเป็นปมเลข8เป็นตัว figure eight นะครับก็แค่ จับเป็นห่วงเนี่ยนะครับเราหมุน2ทีให้มันได้1รอบนะครับแล้วก็ปลายเชือกซ้อนกลับไป เราดึงไว้ให้เป็นปมตัวนี้ให้มันสามารถจะรัดกับตัวรูตรงนี้ได้แค่นี้ครับพอเราร้อยมัดปมมาแล้วนะครับเราก็ดึงปมมาให้สุดที่รูเบอร์1ตรงนี้แล้วก็ล้อมเชือกเข้ากับต้นไม้นะครับถ้าเราหันหน้าเข้าต้นไม้เนี่ยให้เอาตัวสามเหลี่ยมอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปลายเชือกด้านยาวนี่อยู่ทางด้านขวา เวลาเกี่ยวเข้ามาเราก็เพียงแค่เอาตัวเชือกเนี่ยร้อยเข้าไปในตะขอมันตรงนี้ครับมันก็จะมีอยู่ว่าเป็นเบอร์2เบอร์3เราก็ไล่ไปตามตำแหน่งของมันแล้วก็รูดเข้าไป ให้มันติดกับต้นไม้ไปก่อนครับสำหรับฝั่งแรก ปลายอีกข้างหนึ่งเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับเราก็สอดเชือกเข้าไปที่เบอร์1นะครับ แล้วก็มัดปมเหมือนกัน มัดปมเป็นลักษณะเดียวกันนะครับหมุนเกลียวนิดนึงแล้วก็ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเป็นเลข8แบบนี้จึ๊บสำหรับตำแหน่งปมของอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะไว้ที่มัดไว้ที่ปลายเชือกก็ได้หรือว่าจะเลื่อนตัวปมเข้ามาใกล้ๆให้มันพอดีกับความยาวระหว่างต้นไม้ที่เราจะใช้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไว้ที่ปลายสุดแต่ถ้าไว้ที่ปลายสุดมันยาวเกินไปเดี๋ยวเราก็จะพันต้นไม้หลายๆต้นเข้าไปเดี๋ยวลองทำให้ดูครับอย่างที่ตรงนี้นะครับผมก็จะพยายามมัดปมไว้ให้ระยะตำแหน่งปมเนี่ยมันพอดีกับเวลาที่เราพันมารอบๆต้นไม้ประมาณนี้นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือพอเราวนมาแล้วเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปที่เบอร์2กับเบอร์3นะครับเราก็จะทำการปรับให้เชือกตึงวิธีการปรับให้เชือกตึงก็คือเราจะดึงรูดเข้าไปครับดึงให้ตัวสามเหลี่ยมตัวนี้เข้าไปตรงกลางมากขึ้นนะครับมันก็จะดึงให้เชือกนี้ตึงขึ้น แบบนี้นะครับ ปึ๊บประมาณนี้ เราไล่ไปเรื่อยๆครับว่าแล้วแต่เราต้องการความตึงแค่ไหนเราต้องการตึงมาก เราก็ดึงเข้าไปนะครับเราก็สามารถจะปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้าสมมติฝั่งนี้เราดึงมากๆแล้วรู้สึกมันออกมาห่างจากต้นไม้เยอะก็ลองไปขยับเลื่อนฝั่งแรกที่เราทำไว้ก็ได้ครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถจะปรับความตึงปรับระดับความสูงที่เราต้องการได้นะครับจะเห็นว่าตัวเชือกแล้วก็ตัวล็อกแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถจะขึงเชือกได้ตึงโดยที่ไม่ต้องมัดปมอะไรพิเศษเลยนะครับแค่มัดปมเลข8ธรรมดาตรงปลายเป็นลักษณะมัดเป็นเหมือนเงื่อนตายหรือเงื่อนอะไรก็ได้ครับที่ให้มันอยู่ตรงปลายของตัวสามเหลี่ยมแล้วก็ไม่หลุดออกมา พอได้ความตึงเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถจะแขวนของเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ตัว carabiner ตัวนี้ที่เขาให้มากับตัวชุดของ Camp Line Kit ตัวนี้นะครับ ก็เพียงแค่ถ้าเราจะแขวนของกับ carabiner เนี่ยตัว carabiner ตัวนี้เราใส่เข้าไปที่เชือกเราก็บิดเข้าไปนะครับ มันก็จะล็อกตำแหน่งไม่เลื่อนไม่ขยับ เราก็สามารถจะแขวนของแขวนเป้แขวนอะไรได้หมดเลยครับ ตัว carabiner ในชุดของตัว Camp Line Kit เนี่ยจะมีมาให้ 2 อันนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการที่แขวนที่มากกว่านี้ ก็สามารถจะซื้อตัวเฉพาะตัวแขวนตัว carabiner ตัวนี้ไปเพิ่มเติมได้ครับ ตัวนี้นะครับพอเราแขวนตัว carabiner ที่มากับชุดตรงนี้ไปแล้ว ข้อดีของตัว carabiner ตัวนี้นะครับก็คือมันจะล็อกอยู่กับเชือกเลยนะครับทำให้ของที่เราแขวนเนี่ยมันไม่ไหลไปมา บางทีเราแขวนของหนักอะถ้าเราผูกเชือกธรรมดาใช้ carabiner ธรรมดาเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไหลไปรวมกันอยู่ตรงกลางเพราะว่ามันหนักนะครับแต่ถ้าสำหรับตัว carabiner ตัวนี้มันก็จะล็อกอยู่กับตัวเชือกเลยแล้วมันจะไม่เลื่อนไปไหน ตัวแขวนตัวนี้ครับจะรับน้ำหนักได้ประมาณสัก 10 กิโลนะครับเราก็สามารถจะแขวนเป้นะครับแขวนตะเกียงหลอดไฟรองเท้าหรือว่าของอย่างอื่นเนี่ยสามารถจะแขวนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยึดตัวนี้ให้อยู่กับที่เราได้ อย่างตัวตะเกียงตัวนี้นะครับถ้าสมมติใครที่อยู่ในแคมป์เราต้องการให้มันมีไฟอยู่ในตำแหน่งต่างๆ ก็เราก็ผูกเชือกสูงๆบนต้นไม้นะครับเราก็ห้อยตัว carabiner ตัวนี้ห้อยกับตะเกียงเลือกตำแหน่งของไฟได้ทำให้เราสามารถจะมีเป็นเหมือนลักษณะของราวตากผ้านะครับหรือว่าเป็นที่แขวนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถจะใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ